หบมอดิไอโน
แม่นางสวยจังเลยเราชอบแม่นาง
อ๋อ
ตายแล้ว
สวยร้องเพลงก็เพราะ
ตายแล้วเป็นผู้ชายเนี่ยมาจับมือ
อ๋อ
อะไร
ยังจะมา
ไอ้โยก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 
กันเนี่ย
ออย
โยกไอ้ห่าลืมเลย
เป็น
เฮ้ย
ผมก็ลืม
อะไร
มันโยกแล้ว
โยกแล้ว
กันเนี่ย
มันโยกแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
กูชื่ออะไรวะกูชื่ออะไรวะ
พวกท่าน
ฮะ
กูชื่อชื่ออะไร
น่ะ เป็นใคร
ชื่ออะไรวะ
เออ
กันเนี่ย
เมื่อกี้
ลืมลืมลืมแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันชื่ออะไรวะบ้า
มัสลุมมัสลุม
มัสลุมมัสลุม
โอ้ อ๋ออ๋อ
ใช่เปล่าวะ
เราเนี่ยมีชื่อว่ามัสลุม
อ๋อท่านมีชื่อว่ามัสลุม
ใช่
เราชื่อว่าทิดมายาซอง
จ้าแล้วท่านมาณสถานที่แห่งเนี้ยท่านจะไปไหนกันหรือ
เราน่ะต้องการเดินทางเข้าสู่เมืองฮงซา
เข้าสู่เมืองหงสา แล้วท่านน่ะเข้ามาหงสาทำไมล่ะจ๊ะ
เราน่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปอยเป็ด
อยากไปดูนา องค์เนื้อหัวชเวลองผู้ที่สั่งซักนา พระอนุชาชเวมังยี
อ่ะอย่างนั้นถ้าพวกท่านอยากขึ้นเฝ้าวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะวันนี้ มีการสอบสวนคดีของกษัตริย์ชเวลองณท้องพระโรงหลวง
เดี๋ยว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  เมืองนี้น่ะเข่าแล้วปลอดภัยหรือเปล่า
ทำไม
ปลอด
ก็ไอ้นี่ใส่สีแดงกูใส่สีเหลืองเขาไปจะโดนชนตีนหรือเปล่า
ในนี้นะปลอดภัยจ้ะ
มันไม่
โอ
มันไม่
ชิบหายมา
้แม่ส
เกี่ยวกัน
กันได้ไงวะ
มันไม่เกี่ยวคนละเมือง
าว ชาวมอญ
ปล่อยแล้วแล้วจะให้ฉันทนได้ยังไงเนี่ย
ช่างอ่อน หวาน
เฮ้ยไอ้นี่แปลกไม่ยุ่งอะไรกันเขาจะร้องเพลง
ตายแล้ว
เอ๊ะ
ก็ไม่ยุ่งอะไรกัน เอ้
ใครดีใครได้ใครดีใครได้ ทำเจ้าชู้เนี่ย
พี่ก็หนุ่ม
ไม่ได้
รามัน มุ่งมั่นมอง
เอาวะ
ตายแล้ว
แย่งกันเองแล้วไอ้นี่ มาด้วยกันแท้ๆเลยดู
เจอสองหนุ่มรูปหล่อเรารับรอง
รอดยาก ต้องเอาไปอยู่คณะเราอะ
ไอ้สองไอ้สองคนรูปหล่อเราสองคน
สบาย
อยู
รูปเหรียญ่
ใกล้พี่ดีกว่าน้อง
แอบ
ไม่ต้องกลัว
แหม
จะอ้วก
แต่งหน้าให้สวยๆหน่อยได้ไหมให้มีอารมณ์หน่อย
อะไรเนี่ย
คนหลายใจ
เ
ใครขอเตือน
ฮ้ยนี่เป็นอะไรมาเนี่ย
มาเอื้อนเอ่ย
ไม่รู้มันกัน
มีปัญหาอะไร
เอ๊ะ
เฮ้ยมันเป็นกระเทยหรือเป็นกระโถนวะเนี่ย มันมาหึงอะไรวะ
อาจจะชอบคนเดียวกันก็ได้
พี่เป็นชาย
ปอได้ปอดีจริงแล้วเว้ยเทพบัญชา
ใช่ กระเท ยรับรองชัวร์
จริงๆนะ
เวลาเองร้องเองอย่าไปมองไอ้คนหลังมัน เดี๋ยวมันไม่พอใจ
ไม่ดูหน้า ว่าเป็นใคร ไม่รู้ตัว
ไม่เป็นอะไรของมันปะ
จำไม่ได้หรือไง
กูก็งงกับมันเหมือนกันเนี่ย
เออ ไม่ยุ่งอะไรกับพวกเราแล้วปะเฮ้ย
อย่ามาอยู่ ตัวใคร ก็ตัวมัน
พูดงี้ได้ไง ไป พาตามพวกตามเรามาขึ้นเฝ้าเธอ
แม่นาง
ขอเดินเคียงข้างน้องนางก่อน
ไอ้มังลายนี่ก็ไม่
ไอ้คนนี้มันยุ่งว่ะ
ไม่ละเลย
แม่ช่างกะล่อนตามแทบไม่ทัน ทำไม
เฮ้ยอย่ามากวนให้รำคาญ
กูไม่ต้องเอาไอ้นี่ไปหรอก
ไม่น่าพามาทีแรก
เดี๋ยวบันดาลโทสะ จะเจ็บตัว เรื่องของเราเนี่ยอย่ามายุ่งเกี่ยว
อาหญิงพาไปหงสาวดี
ตามฉันไปนะ
ไปจ้ะ
แม่นางนำไปเลย
กลับจากการทำศึกสงคราม หวังเจอ สตรีอันเป็นที่รักของข้าเองผู้นี้ เมยสีจันทร์ ข้าดีใจนะ ที่ได้พบเจอ สตรีอันเป็นที่รักของข้าเองผู้นี้ จันทราเต็มดวงโดดเด่น กระต่ายมองเห็นจันทรา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน
ชวนน้องชมจันเจ้า ค่ะ จันจ้า ขอข้าวขอแกงยังรอขอแหวนพลอยแดง ใส่ มือนอข้า หน้าย
โราณเปรียบเลยเอ่ยไว้
น
ให้เราซึ่งในกระมน
ดวงจันทร์ผูกพันกับพล เหตุผลมีมามากมา
จันทราเต็มดวงโดดเด่น
ย กระต่ายยังเต้นโลจันทร์
ดวงใจกระต่ายหมายมัน
ชมจันทร์ทุกวันไม่ไหว
เมียงมองสองหูชูชันอ่อนจันโปรดจงได้เมตตายังรอคอยดวงลวงลา จากฟ้ามาไกลกระต่ายเอ๋ย
แหม ปากหวานจังนะ
ไม่สีจัน นานๆพี่ได้กลับมาหาน้อง ไปทำศึกก็แสนที่จะเหนื่อย ได้พบหน้าเจ้าข้าก็รู้สึกดีใจเป็นแน่
อย่างนั้นเหรอ จริงหรือเปล่า แอบไปมีหญิงอื่นหรือเปล่าฮะ
โอ้ โอ้
โอ้ โอ้
มองตาแล้วพาอุราไว้ วัน
มองกันแล้วทำให้หวันหัวใจ
ใจจริงพี่ก็อยากชิดไกล
ไม่ได้อย่ามาใกล้ชิดกัน
เอวองค์ของนวลอนงงามยิ่ง
ใจจริงพี่ไม่อิงสัมพันธ์
กลัวใหญ่ก็พี่เป็นชายรักมัน
รักกันไม่นานก็คลาย
เดือนยังอยู่คู่ดาวน้องสาวเจ้าคู่กับใคร
พี่มาห่วงน้องทำไม
มา
ผู้ชายมากมายนะพี่
น้องรังเกียจ คนจนใช่ไหมคนดี
พี่อย่ามาพูดอย่างนี้ จนมีมันก็ไม่สำคัญ
มองตาแล้วพาอุลาร้อนพลาว
จะสาวในตาวาวเยืองมัน
กลัวใหญ่ก็พี่เป็นชายรักมัน
ไม่มีวันรักกันละพ่อคุณ
ต้องมีวันรักกันสิแม่คุณ โอเมย สีจัน โถ จอมขวาน ของพี่ ต้องจากไปหลายราตรี หัวใจ ของพี่เพลอหา ก็เพราะพี่ไป ทำศึก
จริงเหรอ
แต่ใจ ก็นึกถึงน้อง
ปากหวานจังนะ
เราเคยได้อยู่เป็นคู่ครอง กุศลเราสองหันษา
ถ้าหากว่าพี่ นี่จริงปาก น้องนี่ขอ ฝากหัวใจ
พี่จะรับเข้าไว้
จะขอ อยู่ด้วยกันจนวันตาย จงฟังน้องไว้พี่จ๋า จะขอ ของรักรวมกัน เมื่อใกล้ ถึงวัน วิวาห์
เมยสีจันทร์ บัดเดี๋ยวนี้ เสด็จพี่สมิงทอง ได้กลับมาจากการทำศึกสงคราม และยังมีชัยชนะกลับมา นำซ้ำยังตับตัวพระเจ้าพี่ชเวลอง มาเป็น เครื่องราชบรรณาการ ให้กับเสด็จพี่หงสุวรรณ ไว้รออีกสักครู่ เสด็จพี่หงสุวรรณ ก็คงที่จะไต่สวน เสด็จพี่ชเวลอง อีกไม่นานน้องก็คงจะได้พบเสด็จพี่ชเวลองแล้ว
เสด็จพี่สมิงทอง เสด็จพี่คิดว่าเสด็จพี่ชเวลองนั้นน่ะเป็นคนเช่นไรเพคะ
ถ้าเป็นใจของพี่สมิงทอง มองดูแล้ว เสด็จพี่ชเวลอง หาได้มีที่ทาง และกริยา ที่จะเป็นคนที่โกงบ้านโกงเมือง
อย่าลืมอย่าลืมผูดมอนนะ
ดังคำเจรจาของเสด็จพี่ชเวมังยี
อย่าลืมผูดมอนนะ
สมิงทอง
มอน
พระน้องท่านจะได้วิตกไปเลย
ประธานอภัยด้วยผู้เจ้าค่ะเสด็จพี่
พระเชษฐาหงสุวรรณออกมาเมื่อไหร่แล้วก็ ความจริงย่อมประจักษ์ ว่าชเวลองนั้น พูดจริงหรือว่าพูดเท็จ
กระหม่อมคิดว่า เสด็จพี่ต้องฟังหูไว้หูนะพุทธิเจ้าค่ะ
อ๋ออ๋อเมืองนี้ไม่มีทหารเลยเลย
เฮ้ยเขาเขาให้เราเข้าไปเลยหรือเปล่าวะหรือยังไง
ไม่รู้เขาไปไปบอกว่ายังไง
ฟังฟังดูก่อน
เอา ไอ้พวกมอญพวกนี้เข้ามาในสถานท้องพระโรงนี้ได้ไงเนี่ย
อ๋อจะมา
ใครปล่อยให้เข้ามากัน
จะมาสมัครทหาร
ถวายบังคมเพคะ
เจ้ามานี้มีธุระสำคัญประการใด
มอน มอนพวกนี้มาจากนอกเมืองเพคะเขาต้องการที่จะมาดูโฉมหน้าของกษัตริย์ชเวลองเพคะ
ขอเดชะ
พวกเจ้าเป็นมอญจริงๆแน่นะ
เป็นมอนเป็นมอนแค้นใจองค์ชเวลองอ่ะ
ขอ ขอเชิญ
ที่ซักนาองค์ชเวมังยีมาใช่ไหม
ขอ
ใช่
ขอคุยกับพ่อมอนพี่สมบูรณ์สมบูรณ์หน่อย
แผลมันอักเสบเว้ย
อ๋อขนาดแพ้
บวมทั้งตัวเลยเนี่ย
แพ้อักเสบยังอ้วนอย่างนี้แล้วไม่มีแพ้คือเราทั้งหมดเป็นมอน
แค้นใจแทนแค้นใจแทน
แทนใจ
แค้นใจแทนใช่ไหม
ที่ชเวลองนะโกงบานโกงเมืองแล้วมาอยู่เมืองนี้ต้องการจะดูหนาไอ้คนโกงชเวลอง
ต้องการดูหน้า
แล้วหนาไปโดนอะไรมา
ถูกชเวลองนี่ต้นเหตุเลยสักหน้ากูยังไงกัน
โอ้สักว่าอะไรวะ โอมนะวานะโวยหอยวาหอยโวย
เฮ้ยไม่ใช่ สักว่าถล่มปฐพี
ไอ้นี่ใช่ป่าวะชเวมังยีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่พายที่เกมากันเยอะกูจำไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลย
แล้วเราเนี่ยอยากจะเป็นทหารด้วย
อยากเป็นทหารใช่ไหม
อยากเป็น
งั้นเชิญนั่งก่อนเลย
เชิญหนัง
เดี๋ยวให้ข้าตัดสินชเวลองก่อนเดี๋ยวจะรับเป็นทหาร
พูดหนังทางนี้ดีกว่า
อ้าวทหารทหารเขามา
นะ เฮ้ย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 หนังทางนี้ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
ทหารเขามา
ขอเดชะเสด็จพี่ บัดเดี๋ยวนี้มีพวกชาวมอญ ที่โกรธแค้นกษัตริย์ชเวลอง จะมาขอพบหน้าบุคคลที่โกงบ้านเมืองและยังจะสมัครเป็นทหารรับใช้เสด็จพี่ด้วยพุทธิเจ้าค่ะ
เป็นความจริงงั้นเหรอ
เป็นความจริงพุทธเจ้าค่ะ
ถวายบังคมอย่าซ่อม
ถวายบังคมยาซอมปอยไหม
เฮ้ยไม่ไม่ปล่อยไม่ไม่ไม่
มันแก้ไอมันแก้ไอแล้ว
พวกเจ้าใช่ไหม
พะยะค่ะ
ที่เป็นชาวมอญ
พะยะค่ะ
เป็นมอน
อยากจะมารับใช้ข้า
เป็นมอนจ้ะเป็นมอน
ใช่
แต่การครั้งนี้ ต้องรอท่านพี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หงสุวรรณ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสอนกูผิดเปล่าวะ
ทำไม
มอนอะก็เข้ามือมันไม่มีใครพูดเหมือนเราเลยวะ คนมอนพูดธรรมดาหมดเลย
อ๋อ
กูเปลี่ยนเป็นธรรมดาแบบเขาได้ไหม
มึงมึงลองถาม ลองถาม
นี่ขออภัย
กูยากเหลือเกิน
ทำไม
ลิเกเรื่องเนี้ยเขาให้พวกเราปลอมเป็นมอนมา
โอ้
ใช่
แต่นี่เจ้าเมืองมอนหรือเปล่า
เมืองมอญ
ไอชิพายไม่ใช่มอนตัวจริงแล้วไม่พูดกันเลยแล้วกูจะพูดทำหาอะไรให้ยุ่งยาก
เนี่ยมอญตัวจริง
เฮ้ยเขาจับเขาจับได้เขาจับได้
เขาเป็นมอญสมัยใหม่
อ๋อ อ๋อเป็นมอนแต่หม่อมฉันก็เป็นมอนจริงๆอ๋ออาจจะเป็นมอนมีมีเชื้อไทยอ่ะพอเป็นมอนแม่เป็นไทยพูดไม่รู้เหลืองแล้ว ลิเกรุ่นลังพูดมอนไม่เป็นไอชิพายมึงรู้ไหมเนี่ย
หม่อมท่านน่ะแคนองค์ชเวลอง
มันออกสุพรรณ
แค้นอย่างนั้นเหรอ
แพน
พะยะ
แค้นแทนพวกเรา
แพน
อยากเจอหน้าชเวลอง
พะยะค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่
ขอเดชะ พระองค์จับตัวแต่องค์กษัตริย์ชเวลองมาผู้เดียวหรือพระเจ้าค่ะ และทหารชั้นผู้ใหญ่
เฮ้ยมึงยังพูดมอนอยู่เหรอ
อ้าว
เดี๋ยวพระองค์เดี๋ยวพระองค์ฟังไม่รู้เรื่องนะ
อ้าว ไม่ไม่พูดแล้วเหรอ
มึงไม่ต้องพูดมอญเดี๋ยวเจ้าฟังไม่รู้เรื่อง
ขอเดชะทรงได้โปรด ทหารชั้นผู้ใหญ่พระองค์จับมาด้วยหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ทหารชั้นผู้ใหญ่ เราปล่อยกลับไปหมด พามาไว้กับเปลืองข้าวสุกเปล่าๆ
ปลอดภัยแล้ว
แล้วนี่ใครเห็นท่านพี่หงสุวรรณมั่ง
อีกไม่นาน พระเจ้าพี่หงสุวรรณก็คงจะเสด็จมาสถานที่แห่งนี้แหละพุทธิเจ้าค่ะ
องค์สุวรรณแต่งตัวเสร็จหรือยังออกมาได้แล้ว
เอาละ ทุกคนณสถานที่นี้ ทำความเคารพ องค์กษัตริย์หงสุวรรณได้
หงสุวรรณเชิญเสด็จ
ยังไงวะ ต้องยื่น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 
มาแล้ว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 
ลุกขึ้นยืน
เป็นเจ้าอะลำบากจะเข้าจะออกต้องลำขี้ข้าอย่างเรามันเดินสบายเลย
พระจอมพงศ์ องค์กษัตริย์ เอ่ย แห่งหงสา หงสุวรรณ ราชา เอ่ย สง่างาม ไม่คันครามต่อศัตรู เอ่ยหมู่อมิตร ที่มันคิด หมิ่นข้างเอ่ยมาท้าทาย จะตัดสิน คดีความเอ่ยชเวลอง มาสร้างเรื่อง ให้เคืองมองเอ่ยของหาไทย จะถูกผิด คิดดูเอ่ยรู้แก่ใจ จะโทษเป็น หรือตายเอ่ยมาดูกัน บัดเวลานี้ข้าพเจ้าเอง กษัตริย์หงสวรรค์แห่งหงสา ยังมีสิทธิและหน้าที่ อำนาจเสร็จเบ็ดเด็ดขาด อยู่ภายในแผ่นดินหงสา
ดีแล้วที่มึงยกเลิกคำพูดเนี่ย
อะ
เจ้ายังเหมือนเดิม <laughs> ถูกแล้วมึงพูดไปยังก็ผิด
ถูกไหม ถูกพูดผิดพูดผิด ถวายบังคมถวายบังคมถวายบังคม
นี่ใครกัน
ลืมภาษาตัวเอง
สมิงเพชร
พวกชาวมอญ จะมาสมัครเป็นทหารเราพระเจ้าค่ะ
อ๋อ ขอบน้ำใจพวกเจ้ามาก ที่มีจิตใจต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่คิดจะแทนคุณแผ่นดิน
ถ้า
แต่ในเพลานี้
เจ้าจ้า
อะไรหรือ
พวกเรามาทั้งหมดเนี่ยต้องการจะมาเป็นทหารของพระองค์
แน่ ยังไม่เปลี่ยนอีก
ฮะ
มันพูดผิดพระเจ้าค่ะ
ไหนบอกว่าเป็นมอญ
เอาใกล้ เอาใกล้ๆหน่อยวะ
ภาษาอะไรแน่เฮ้ยมึงพูดภาษาอะไรเนี่ย
มอญเมืองเราไม่ได้พูดแบบนี้
เป็นอันว่าเอาล้วนๆเลยดีกว่า
เออ
ที่มากันทั้งหมดเนี่ยต้องการจะมา เป็นทหารเมืองนี้ ต้องการที่จะเจอหน้าคนชั่วชเวลอง จะต้องด่าประนามเขาว่าหยิกเล็บเจ็บเนื้อพระองค์เกลียดชเวลองพระองค์เกลียดชเวลองหม่อมฉันก็เกลียดชเวลองด้วยพะยะค่ะ
อ๋อนี่แสดงว่าอยากจะมาดูหน้าคนทรยศใช่ไหม
ใช่พะยะค่ะ
อ๋อ ถ้าเช่นนั้นก็ดีแล้วเรื่องสมัครทหารพักไว้ก่อนแต่ในครานี้เราเองจะไต่สวนทวนความ ต่อเรื่องที่ชเวลองนั้นสักหน้าชเวมังยีท้าทายมาถึงข้าพเจ้า ถ้าเช่นนั้นชเวมังยี
พระเจ้าค่ะ
สั่งทหารให้นำตัวชเวลอง มาท้องพระโรงบัดเดี๋ยวนี้
ไปเอาชเวลองมาเราอยากเจอชเวลอง
ทหาร นำตัวนักโทษชเวลองเข้าสู่ท้องพระโรงหลวงได้แล้ว
มีไหมทหารมีไหม
เบิกตัวชเวลอง
สงสัยชเวลองเปลี่ยนกางเกงอยู่ว่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้ายังไม่เสร็จหรือเปล่าโอ้มาแล้วมาแล้วอุ้ยใส่สีเดียวกับกูเลย
ฮะ
ใส่สีเดียวกับกูเลยสีเหลืองเหมือนกันเลย
พวก พวกเดียวกันใช่ไหม
อ๋อ
กูว่าไม่ต้องช่วยปล่อยให้ตายที่นี่เหอะ
เหรอดุที่หายเลยช่วงหลังเนี่ย
จำจำได้เปล่าอาบัต
ฮะ ทำได้ไหม
เจ้าจำไม่ได้เหรอ
พระองค์ จำกลิ่นเหม็นเขียวของฉันได้
จะบ้าอย่างนี้แล้ว กินใครจะจำได้
เจริญสุขเถิดเจ้า เขียวปีมาเชียวนะชเวลอง
เหลืองอลามเหลืองอลาม ทรงสายตาไม่ดีแล้วเจ้าพวกนี้
เฮ้ยสี สีสะท้อนแสงสีสะท้อนแสง
แผ่นดินของพี่ท่านนั้น มีแต่เขียวๆทั้งนั้นเลยนะ
เจ้ารู้ใช่ไหม ที่เราเบิกตัวท่านมาในครั้งนี้
ข้าพเจ้ารู้ดี
เพื่อจะไต่สวนทวนความ เจ้าจงเล่าความจริงแล้วก็บอกความจริงทั้งหมดมา เหตุไฉนใหญ่กัน เจ้าถึงได้สักหน้าชเวมังยีท้าทายมาถึงข้า